ช่วงนี้ไม่ใช่เฉพาะนาข้าวที่เจอปัญหาน้ำท่วม
ค่ะ
ผลหมากรากไม้ที่มันกำลังออกสู่ตลาดในช่วงนี้อย่างลำไย
ค่ะ ออกนี่ภาคเหนือตอนนี้
ภาคเหนือก็เจอน้ำท่วมนะ
ค่ะ
ภาคตะวันออกเขาก็ปลูกกันเยอะนะลำไยอ่ะภาคอีสานก็มีปลูกเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
แต่ช่วงนี้พอมันออกติดดอกออกผลเยอะมันกำลังออกสู่ตลาด
อืม
พอมันตลาดมันเยอะมันก็เลยราคาตกต่ำ
โอ้
ยิ่งมาเจอมรสุมเข้าไปอีกโอ้โหจะทำยังไงล่ะทีนี้
นั่นน่ะส
เนี่ยอิย่างมหาสารคามเขาก็ปลูกลำไยกันนะคุณนะ
ทางอีสานนะคะ
ใช่เนี่ยครับคุณผู้ชมครับที่บ้านหนองชาติตำบลกู่ทองอำเภอเชียงยืนมหาสารคามนะฮะนักข่าวของเราไปตามติดชีวิตพี่ๆชาวสวนกันหน่อยบอกว่าตอนนี้ราคาตกต่ำมากเพราะผลผลิตมันล้นตลาดมันไม่ได้มีแนวโน้มว่าจะขึ้นนะมีแนวโน้มคือดิ่งลงอย่างเดียวฮะ
อืม เพราะว่าตลาดเนี่ย คือผลิตผลมันออกเยอะจริง ๆ
แล้วปัจจัยของคนซื้อสตุ้งสตังจะไปซื้อลำไยมากินมันก็น้อยลง
ใช่ ผลไม้ในตลาดก็เยอะเยอะตอนนี้นะคะ
เนี่ย มีอะไรต่อมีอะไรออกมาพร้อมๆกันแบบนี้แน่นอนครับราคามันก็ตกต่ำแล้วไม่มีตลาดรองรับราคามันก็เลยลดลงเพียง สี่ถึงห้า กิโลกรัมต่อหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองนะตอนนี้เขาบอกว่าออกมาแรกๆเนี่ยนะพอจะได้ทุนบ้าง
อืม ค่ะ
แต่ถ้าหลังจากนี้ไปอ่วมแน่ๆ
โอ้โฮ นี่ แล้วนี่น่าจะแบบโดนเสียหายจากพายุเหมือนกันนะ เพราะลูกมันยังเล็ก
ใช่
ๆ อยู่เลยนะคะ
เพราะถ้าเป็นลำไยที่ออกใหม่ๆเนี่ย
ค่ะ
โดนฝนอะไรนิดๆหน่อยๆนะไม่เน่าก็แตก
อืม
นะพอเจอน้ำเยอะน่ะต้นมันดึงน้ำขึ้นไปอ่ะผลมันจะอิ่มน้ำแล้วเปลือกมันปริเลย
เนี่ย ค่ะ โอ้
ขายไม่ได้
ราคาตกอีก
ราคาตกอีกแล้วที่ผ่านมามันติดดอกออกผลเนี่ยมันมาเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะมันติดดอกเยอะ
ค่ะ
ติดดอกมันเริ่มมีลูก
อืม
ไอ้ดอกใหม่ช่อใหม่มันแทงออกมาเนี่ยมันก็ออกเป็นลูกมันก็เลยลูกไม่เท่ากัน
อา แทงแบบนี้ แบบนี้ก็ราคาตกอีก
ใช่ ราคาตกเพราะว่าปกติถ้ามันเป็นตามฤดูจริงๆมันออกมาเป็นพวงใหญ่ลูกโตเท่ากันใช่ไหม
อ้อ ค่ะ
พอมันแบบฝนดีน้ำดีอะไรเงี้ย
อืม
มันออกมาอีกอะช่อมันแทงดอกมาอีกอะมันก็ออกลูกเล็กลูกน้อยอย่างเงี้ยต้องมาเล็ดมาเด็ดออกมาแบบเลือกมาคัดไซส์อะ
อืม
โอ้ยาก
เสียโอกาสการขายไปอีก
เนี่ยอย่างพี่ธงชัยชอบแก้วกลางนะเกษตรกรชาวสวนลำไยวัยกลางคนเขาบอกงี้เลยปลูกประมาณสิบไร่
ค่ะ โอ้
นะเริ่มต้นจากแบบไปดูทางภาคเหนือก่อนแล้วลองมาปลูกในที่ของตนเองก็ค่อยๆปรุงไปเรื่อยๆปรุงดินปรุงปุ๋ยให้มันเข้ากับสภาพอากาศทางภาคอีสาน
อืม
จนประสบความสำเร็จนะฮะอย่างไรก็ตามครับความสำเร็จนั้นมันอยู่ได้ไม่นานแกก็บอกว่าโอ้ตั้งแต่ปีแรกเนี่ยโอ้โหขายดิบขายดีเพราะอีสานไม่ค่อยมีไง
ค่ะ
พอปีต่อมาเจอภัยแล้ง
อา
ลูกไม่ออกไม่ติดดอกออกผลเลยอ่ะก็ยังไงอ่ะก็ขายไม่ได้พอมาปีนี้โอ้โหดอกมันออกมาแทงช่อดอกโอ้โหสวยงามมากเจอปัญหาว่าที่อื่นเขาก็เป็นเหมือนกัน
อืม ล้นตลาด
ล้นตลาด
โอ้โฮ
เนี่ย
เคราะห์ซ้ำกรรมซัดจริง ๆ นะสำหรับเกษตรกร
แล้วปีนี้มันหนาวยาวพอหนาวยาวอย่างที่ผมบอกลำไยช่อหนึ่งมันมีหลายรุ่นนะโตบ้างใหญ่บ้างฟอไปบ้างแก่ไปบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม อือ ๆ
หันมาใช้ปุ๋ยปุ๋ยหมักมูลขี้วัวขี้ควายอ่ะเป็นการลดต้นทุนอ่ะพอได้บ้าง
ค่ะ
แล้วปีนี้คิดว่ายังไงพี่ธงชัยเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อยสิฮะ
ก็ขายแพงก็บ่ได้แต่ก่อนขายส่งสามสิบห้าบาทสามสิบตอนนี้ก็ลูกค้าบ่มีไผมาถามว่ามีส่งไหมบ่มีเลยครับมีแต่เออสรุปมาเฮาได้พยายามขายให้พออยู่ได้คือตอนนี้อยู่สวนก็เลยขายสี่โลร้อยห้าโลร้อยทั้งแจกทั้งแถมไปคือการประคอง ไปเรื่อยๆเพราะว่าให้มีต้นทุนขึ้นมาก็ ก็บ่มี อีกอย่างหนึ่ง ช่วงปีนี้หนาวหนาวโดนเกินไปพี่น้องเพราะหนาวโดนเราลำไยมีปัญหาครับบางครั้งก็ หน่วยเขาสิพอ บางครั้งหน่วยเขาก็ใหญ่ช่อหนึ่งมีอยู่สามรุ่นเพราะว่า
เนี่ยพี่ธงชัยแกบอกว่าปีนี้แม้รายได้จะลดลงนะแต่ก็ยังมีพืชอย่างอื่นมาทดแทนแกก็เดินหน้าทำแบบผสมผสานไม่ได้ปลูกพืชเชิงเดี่ยวอีกต่อไป
โอ้
เพราะกลัวว่าปีไหนมันดีคนก็แห่ปลูกใช่ไหม
ใช่
ถ้าปีไหนมันไม่ติดมันไม่อะไรอย่างเงี้ยคนก็เปลี่ยนไปปลูกอย่างอื่นที่มันดีกว่าแกเลยบอกว่าเอาอย่างนี้ถัวเฉลี่ยปลูกผสมผสานมันซะเลย
ค่ะ